เกมดีเกียร์ดัง Steam Wallet ราคาประหยัดตังค์ซื้อง่ายส่งไวที่ Chip Store สวัสดีครับกล้าผมเป็นกับกับแคสเตอร์และน้องเดือนเองครับผมนะ วันนี้ก็ เนื่องในฉลองวโรกาสเทศกาลลอยกระทงที่เพิ่งจะมาถึงครับ วันนี้แหละครับไม่ใช่เพิ่งจะมาถึงทุยกับวันนี้แหละนะ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมา cast เกมที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลนี้สักหน่อยครับผมนะเป็นเกมลอยกระทงออนไลน์นั่นเองครับผมซึ่งเป็นเกมที่ผมเจอมาโดยบังเอิญใน Google นั่นเอง ซึ่งผมเห็นแล้วคอนเซ็ปต์ค่อนข้างน่าสนใจดี ก็เลยวันนี้เราก็ลอยกระทงก็มาลอยกระทง cast เกมลอยกระทงกันนะโอเคมา ซึ่งเกมนี้พิเศษยังไงครับ ก็คือเราสามารถที่จะสร้างกระทงได้ ซึ่งจะมีแบบให้เราเลือกครับว่าจะเอากระทงแบบไหน จากนั้นพอเราสร้างเสร็จแล้วเราก็จะสามารถเอามาลอยเพื่อโชว์คนอื่นได้ครับนี่ครับนี่ครับกระทงที่แต่ละคนทำนี่ลอยมาอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยเออพร้อมกับคำจะบอกชื่อมาครับพรบ้างคุณอังคณาบ้างบอกขอพรอะไรนะขอให้สิ่งไม่ดีความไม่ดีออกไปจากชีวิตของให้มีแต่สิ่งดีในชีวิตเกิดขึ้นแน่สามารถโชว์รูปแบบกระทงที่เราสร้างแล้วก็คำอวยพรที่เราสร้างได้ด้วยครับผมแน่น่าสนใจไหมครับโอเคงั้นก็อย่าให้เสียเวลาเรามาเริ่มสร้างดีกว่าถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับก็ไปเล่นกันได้ครับเล่นฟรีเด้อไม่ต้องสนใจครับผมนะมา เริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นก็นี่ครับผม ขอพรวันลอยกระทงกับพรกันเถอะครับตอนนี้มีทั้งหมด เก้าพันหกร้อยยี่สิบ กระทงครับคนที่มาสร้างกระทงนะงบน้อยไงมาสร้างเล่นกันในนี้ก็ได้ครับกระทงออนไลน์ไม่ต้องไปเกียรติอยู่แต่บ้านหน้าคอมก็ลอยกระทงได้เลยครับทุยขนาดนั้นนะโอเคครับเรามาสร้างกันดีกว่าก่อนอื่นก็มาเลือกฐานกระทงกันก่อน นี่ครับก็รูปนี้ก็จะเป็นกระทงที่เราจะสร้างครับเรามาดูกระทงอันนี้กระทงโฟมครับผมนะ นี่ก็จะเป็นขาวๆอยู่ข้างล่างนี่ครับ แล้วก็ถ้ากระทงโฟมมันไม่พอก็ยางรถยนต์แม่งเลยนะครับผมนะกระทงยางรถยนต์นะไม่โดนจับหรือวะเนี่ยกระทงกล้วยครับแบบ basic ก็ดูเป็น basic แล้วก็ดูสวยงามดีครับกระลงกระโหลกกะลาครับผมนะเอากะลามาลอยกระทงกันแล้วมันลอยอยู่ได้วะมันไม่คุกคิกคุกคิกเหรอวะโอเคครับผมแล้วก็กระทงเรือลำน้อยครับใส่เรือยัดกระทงแม่งเลยถ้ากลัวมันจะจมอะไรอย่างนี้นะ <laughs> เขาท่าเขาท่า แล้วก็กระทงถ้วยข้าวครับอันนี้กินหมดปุ๊บก็มาลอยปั๊บเลยนะไม่ลงทุนอะไรเท่าไหร่ครับผม ส่วนนี้ก็กระทงสนามฟุตบอลแม่งเลยนะถุยนะ <laughs> สนามฟุตบอลที่ให้ลูกเล่นครับไม่ทันไรครับจับมาทำลอยกระทงซะเลยแล้วก็กระทงห่วงยางเป็ดครับผมนะสำหรับคนที่ชอบในเป็ดและความคิดขู่นะ <laughs> เอาเป็ดมาลอยกระทงทุย ก็แล้วแต่ท่านจะเลือกไหนผมขอเลือก สนามฟุตบอลแม่งเลยแล้วกันแม่งแปลกดีนะ <laughs> โอเคครับผมนะแล้วก็ต่อมาก็กดที่ตรงนี้ครับจะเป็นการเลือกกลีบกระทงว่าเราจะเอากลีบกระทงแบบไหน ก็จะมีรู้สึกว่าไอ้ที่เขียนว่าลุ้นรางวัลเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราเลือกอันนี้ไปแล้วก็จะมีสิทธิ์ไปลุ้นรางวัลกับพรได้นะแต่ผมไม่โฆษณานะถ้าใครอยากจะร่วม ลุ้นรางวัลหรืออะไรก็เราไปดูรายละเอียดในนี้กันเอาเองครับผมนะผมไม่ได้ลุ้นรางวัลด้วยไงไม่ยุ่งนะ <laughs> โอเคครับผมนะก็มาลองดูครับอันนี้กลีบพรหนึ่งส้มครับแล้วก็กลีบชมพูค่อนข้างสวยทีเดียว กลีบสีเนื้อสดใสก็โอเค แล้วก็กองเงินกองทองครับผมนะถ้าใครอยากให้กระทงตัวเองจมเร็วก็ให้อันวันนี้ไปครับเพราะว่าจะมีคนเข้ามาล้วงมากมายตับแลบครับผมจะไปพูดเรื่องจริงติทุยนะ หรือไม่ก็ดอกไม้ธรรมดาครับผม กลีบชมพูเบสิกดีกลีบส้มก็โอเค กลีบบายสีกระทงสุดหรูครับประจำงานเป็ดแม่งเลยนะเป็ดตัวนี้อีกแล้วห้ามลอยโคมครับ <laughs> เอาเอาโคมมาปักอยู่ตรงกระทงแล้วเขียนว่าห้ามลอยโคมครับกูลอยไม่ได้กูก็ลอยทางน้ำเนี่ยอ๋อลอยฟ้าไม่ได้ลอยทางน้ำใช่ไหมโอ้บันเจิดบันเจิด อีเจี๊ยบมาไงเนี่ยฮะ <laughs> อีเจี๊ยบก็ยังมาครับผมนะหรือว่าจะเป็นเรือดำน้ำครับเรือดำน้ำบนสนามฟุตบอล อะไรของมันวะเนี่ย หมวกกันน็อกครับผมนะเพื่อความปลอดภัยสำหรับคนที่จะมาเอาของในกระทงครับไปช่วยมันทำไมเรา <laughs> ลูกฟุตบอลครับผมนะมีสนามฟุตบอลต้องมีลูกฟุตบอลเดี๋ยวผมว่าจะเอาอันนี้นะเออเข้าดี แตงโมครับนะเผื่อใครหิวอะไรอะไรก็มาเก็บกระทงเราไปพอกินได้ครับ <laughs> แม่งอยากจะเน้นอยู่นั่นแหละกระเป๋านะกล้องถ่ายรูปแล้วก็จักรยานครับผมนะผมก็คงจะเอาลูกฟุตบอลแหละไหนก็หนังฟุตบอลแล้วก็เอาลูกฟุตบอลเป็นลอยแม่งเลยครับคนก็สงสัยมึงลอยกระทงหรือมึงลอยอะไรเนี่ยมึงลอยของที่ไม่ชอบใช่ไหมอ๋อจะเลิกดูฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยโดนแดกบ่อยไม่ใช่ไม่ได้เล่นกันวันนั้นลูกบอลอะไรเนี่ย ส่วนสำหรับใครที่จะเล่นอันนี้ก็นี่ครับต้องเอาอันนี้ใช่ไหมสำหรับการลุ้นของรางวัลผมไม่เล่นไงอย่างที่บอกไปมาดูอันอื่นบ้าง ธูปเทียนครับปักอยู่บนหัวลูกฟุตบอล <laughs> มึงไม่ไหม้เหรอวะเออนะลูกโป่งสวรรค์แม่งเลยครับโอ้โห กระทงนี้เป็นโคตรแฟนซีธงเจครับผมนะยังจะกินเจกันอยู่เงินเงินเงินครับผมนะสำหรับใครที่อยากให้กระทงล่มเร็วดอกบัวคู่โอเค ล่มบ่อสร้างล่มค่อนข้างจะคลาสสิกดีครับแจกใบเหลืองโอ้โหเออเข้ากับฟุตบอลอยู่นะนี่ใบแดงแม่งเลยได้ยายาใครมากระทงนี้มึงโดนใบแดงนะ แล้วก็สาลาย แล้วก็ด้วยธงชาติไทยเออเอางี้ดีกว่าครับกระทงผมจะเป็นคอนเซปต์ เทศกาลลอยกระทงบอลไทยไปบอลโลกครับนี่สนามฟุตบอลบอลแล้วก็ประเทศไทยบอลไทยไปบอลโลกอะไรเงี้ยแน่เสร็จแล้วครับ กระทงของผมกระทงบอลไทยไปบอลโลกนะทีนี้เมื่อเราสร้างกระทงเสร็จแล้วแล้วก็มาพิมพ์คำอธิษฐานครับ ผมก็จะให้เข้ากับกระทงที่ผมสร้างเลยกัน ขอให้ บอลไทยไปบอลโลก <laughs> อืม แล้วก็ก่อนนี้เพื่อลุ้นรับของรางวัลครับถ้าใครจะลุ้นแต่ผมไม่ลุ้นไงเล่นสนุกสนุกนะอืมอย่างที่บอกครับไปดูรายละเอียดกันเองทีนี้พอสร้างอะไรเสร็จแล้วก็กดลอยกระทงได้ครับลอยกระทงโจ๊ะมันก็จะขึ้นมาใช่ไหม ไหนว่ากระทงเรา สามารถแชร์ได้อะ พูดถึงกระทงนี้ อืม แชร์สักหน่อยก็ได้มั้ง ไหนก็ไหนๆแล้ว บอลไทยไปบอลโลก เนื่องในโอกาสลอยกระทง <laughs> ขอให้บอลไทยไปบอลโลกโอเคครับโพสต์ไปก็อืม เรียบร้อย นิ้วกดปิดไปแน่ ขอให้บอลไทยไปบอลโลกเสร็จเรียบร้อยแล้วผมนะกลับหน้าแรกมันจะมันจะขึ้นลอยมาทางนี้ป่ะ มาป่ะวะ นี่นี่อ่ามันไม่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ของตู หรือว่ากดไปแล้วมันจะขึ้นให้แล้ว อืม สงสัยว่ามันจะขึ้นไปแล้วครับตอนที่ผมสร้างเสร็จนะเพื่อสร้างเสร็จแล้วกระทงของทุกคนก็จะมาลอยตรงนี้ครับแต่ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ดูคนสร้างอาจจะไม่ได้ดูครับอาจจะลอยไปตอนที่คนสร้างเสร็จไปแล้วไปเลยก็เลยไม่ทันได้ดูอะไรเงี้ย อืมแต่ก็โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับการแคสเกม Loy Krathong นะก็เทศกาล Loy Krathong ก็ขอให้ทุกท่านไป Loy Krathong กันอย่างสนุกสนานครับกับคนที่รักหรือว่าลอยคนเดียว <laughs> โคตรร้ายคนโสดเลยนะก็ถือว่าเป็นลอยการสนุกสนานครับเนื่องในเทศกาลนะถ้าใครยังไม่มีงบไม่มีอะไรก็มาเล่นลอยอยู่ที่หน้าคอมได้ครับไม่ต้องไปไหนด้วยนะเออสะดวกดีป่ะโอเคครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างไปลองเล่นกันได้ใครที่ร่วมรางวัลก็ไปอ่านรายละเอียดเอาเองเด้อผมจะไม่ยุ่งโอเคไม่ใช่ริวแต่กูจะไม่ยุ่ง <laughs> โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมไม่มีแคสเตอร์แต่นี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง